มาครับ รถเก๋งน่าใช้กับ New Toyota Yaris โฉมปี 2014 ครับ กับค่างวด 5,000 บาท รถเก๋งผ่อนถูก ผ่อนสบายกระเป๋าครับพี่น้อง ถ้าว่าคิดอย่างไรแนะนำคันนี้เลยครับ แม็กใหม่ยางใหม่เดี๋ยวจัดส่งลงล้อให้ ถ้าคิดว่าอันนี้ยังไม่หล่อพอนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ มีระบบรางน้ำฝนเรียบร้อยนะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกุญแจเป็นรีโมท เลขไมล์120,000เกียร์ออโต้ มีจอ Android เรียบร้อย โอ้โห โคตรสวยเลย โคตรสวย ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน กับค่างวด 5,000 ตลอดสัญญา ผ่อนสบายกระเป๋าไม่ต้องเดือดร้อนใคร เงินเดือนหมื่นพัน12,000 13,000ซื้อได้ผู้เดียวโลดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งดากนะ ชุดแต่งโบ๊ทท่อคู่สีอีกต่างหากนะ ดากเดิมท้ายเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับผม รถไม่เขียวไม่ชนไม่ตำบล็อกไม่แรงคู่มือยางอะไรอยู่ครบ แก๊สถอดออกแล้ว สบายใจไหม
สบายใจครับ
หยอกหยอกรถรับประกันเลยไม่เคยติดแก๊สนะครับ นี่นี่นี่สบายสบายผ่อนสบายสบายค่างวดถูกๆ 5,000 บาท ซื้อได้ทุกอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวน เกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมง ทุกอาชีพออกรถจบ0 บาทนะเครื่องอย่างสวยเลย หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะ เอาไปฟรีดาวน์กับค่างวด 5,000 บาทตลอดสัญญา เสี่ยยะจัดให้ FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์ไป เสี่ยยะบ่มีอย่างจะให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับ